กัน ยาวๆไปเลยครับคลิปนี้ น่าจะเป็นสองคลิปต่อกันครับ ไปติดตามชมนะครับมีคลิปหนึ่งคลิปสอง ก็ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามาชมคลิป เข้ามากดติดตามช่องคนซอกาว เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปติดตามชมพาท่านผู้ชมไปติดตามชม ความคืบหน้าก่อน ขุด อ่างชลประทานห้วยจระเข้มากนะครับ รอครับ มุมนี้รอครับ ถือว่ารุ่นใหม่ๆไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายทำนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทำ จะทำคลิปยาวๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ แบบติดขอบสระเลยนะครับ นะครับ ถือว่านำเข้าจากตุรกีน่าจะประกอบในไทยครับรุ่นนี้ ซึ่งนำอะไรเข้ามาทาง นั่งเรือมาเลยครับ มาประกอบกันในไทยนะครับ ทรงมุกกีนี่สวยครับ รูปทรงหยดน้ำนะครับ สังเกตดีๆจะเห็นว่า เครื่องยนต์นี่ โดยประมาณน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้าครับ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูหลายๆมุมหลายๆด้านครับ นี่ครับ มีกล้องหลังครับ สวยงามครับ ชมคลิปกันแบบยาวๆครับ เดี๋ยวจะไปตัดต่อเป็นสองคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมติดตามเองครับ ไม่มีควันเลยครับ แห้งกิ๊บเลยครับ ครับ แบบนิ่มๆครับ control นี่ไม่บอกก็รู้ว่านิ่มขนาดไหนครับ นี่น่าจะใช้หมดประหยัดครับ โชเฟอร์นี่ ใจเย็นตึ๊บครับ อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ ผ่านมาเนี่ยครับว่าจะไป ทำคลิป ที่หนองมะเขือให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ที่ชลประทานอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากครับพอดีได้ยินเสียงครับ เลยได้มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดู ท่ามกลางแสงแดดครับ ขอให้ได้คลิปดีๆสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ เหวี่ยงดินไปไว้ด้านหลังก่อนนะครับ ล้วงลึกครับ แต่ยังไม่สุดแขนครับแค่นี้ยังได้อีกครับ สระแค่สามเมตรนะครับ ความลึกนี่สามเมตรครับ ออกแบบมานี่เจาะดินแข็งนะครับนี่ที่จีตัวนี้ เสียงปั๊มหอน นิดๆครับแต่ไม่มีโหลดไม่มีนี่ครับ ยังไม่มีข้อมูลสำหรับเรื่องปั๊มนะครับว่าใช้ปั๊ม ตัวไหนเดี๋ยวจะไปค้นหาข้อมูลดูครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวได้ รู้ข้อมูลแล้วที่จะบอกครับว่าปั๊มตัวไหน ไม่แน่ใจว่าเป็นปั๊มซูซูกิ เค สาม วี หรือ ห้า วี หรือใช้ตัวไหนยังไม่รู้ครับ สำหรับช่วงล่างนี่ใหญ่ครับ roller แปดตัวนะครับ carrier สองตัว เป็นสวิงงาม สวยงามครับ นะครับมีรูปพื้นด้วยครับ เก็บรายละเอียดทุกเม็ดครับ ใครสนใจขุดสระรีบนะครับ ตอนนี้รถทำงานอยู่นี่ได้ยินข่าวว่าจะไปต่อนี่คือทางบ้านกำนันครับ เคลียริ่งครับตีป่าครับ มีโอกาสเดี๋ยวจะ ตามไปถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน อืม ช่วงเปิดบ่อใหม่ครับ ลีลาการขุดสระของโชเฟอร์นี่ก็ ไม่ธรรมดาครับดูแล้ว มีขั้นมีตอนนะครับ อยากให้ดูครับ สวยงามนะครับ ภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่ได้ใช้ขากล้องเลย ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ นะครับดูลักษณะการอุ้มดินครับ ลองเก็บขึ้นให้หมดนะครับ โอเคแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ติดตามช่องคนซอกกาวด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าคนเว้นวรรคแล้วก็ซอกกาวครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ เป็นกำลังใจให้คนซอกกาวได้หาทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ฝากติชมได้ครับ สำหรับแค่นี้ก็ ขอสวัสดีครับ